ชนแล้วชนชนชนเดินหน้ามา เกือบชนเลยลูก ชนเจ็บนะ เดินหน้ามา เก๋ๆ อ่ะถอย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  มานี่มานี่มานี่อ่ะถอยอีกตุ่มอ่ะถอยถอยถอย ถอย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 อีกถอยเยอะๆเลย เอาเอาชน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 ตุ่มอ่ะถอยดิ ถอยเป็นไหมถอยเออเก่งลูก ถอยอีกเออถอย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  กอด ตุ่ม ตุ่ม ตุ่ม